สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราทำคลิปวิดีโอไปนะคะ เรื่อง บาร์บี้สุขสันต์น้องๆคงจำได้นะคะตัวนี้ วันนี้พี่จะมารีวิวความพิเศษของมันนะคะ ความพิเศษของบาร์บี้ตัวนี้ก็คือ ที่ดวงตาของมัน จะเหมือนบาร์บี้ของจริง เสื้อแถมมาให้ มีรองเท้าหนึ่ง เขาแถมรองเท้ามาให้สองคู่ด้วยค่ะน้องๆ เขาแถมรองเท้ามาให้สองคู่ คู่จะไม่เหมือนกันนะคะ จึงเราต้อง ระมัดระวังหน่อย นะคะจริงสีของบาร์บี้มันอะ สวยมากสีผมมันลื่นนะคะน้องๆ เส้นผมลื่นมากๆ ด้านหลังก็เป็น จีบนะคะ ยาวถึง เกือบพ้นขาไปเลย คิ้วอะ หนามากๆนะคะ เสื้อเขาแถมมาให้ ฟรีเสื้อ นะคะเขาแถมมาให้ฟรี เป็นเสื้อ ลาย สีแดงจุดขาวนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่ไหมก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะเป็นเส้นผม มันจะลื่นๆ สี ออกเหมือนกับสีของอิฐนะคะ เหมือนกับสีอิฐเลย เหมือนออกเป็นสีส้มๆส้มออกแดงๆอะค่ะ วันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แค่นี้ค่ะ